ฝันเห็นต้นโพธิ์ ใครที่ชอบมีปัญหากับญาติผู้ใหญ่ในบ้าน ช่วงนี้ไม่ควรพาคนนอกบ้านเข้ามาบ้าน เพราะจะเกิดเรื่องได้ง่าย ก่อนจะไปฟังคำทำนายฝันเลขเด็ดนำโชค อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฝันเห็นต้นโพ ฝันว่าเห็นต้นโพ ทำนายฝันว่าใครที่ชอบมีปัญหากับญาติผู้ใหญ่ในบ้าน ช่วงนี้ไม่ควรพาคนนอกบ้านเข้าบ้าน อาจจะทำให้เกิดเรื่องขึ้นได้ จงระวังอุบัติเหตุ ทำอะไรก็อย่าประมาท อยู่ในช่วงเวลาของความลุ่มหลง รักสนุก พบปะสังสรรค์เฮฮา ดวงด้านความรัก คนที่อยากมีกิ๊กคงต้องรอไปก่อน เพราะอีกนานกว่าคุณจะสมหวัง ไม่ควรเปิดใจรับใครใหม่ๆในตอนนี้ เพราะอาจจะทำให้คุณคิดมาก มีดวงว่าคนรักของคุณจะมีสัมพันธ์ชู้สาวกับคนที่คุณสงสัยนั่นแหละ ดวงด้านการงานการเงินหลังจากนี้ไปอีกประมาณหนึ่งเดือนจะมีโชคลาภ จะได้รับเงินหรือส่วนแบ่งจากการงานในช่วงนี้ ทุนรอนที่เก็บไว้จะถูกนำออกมาใช้เพื่อการลงทุน บางอย่างจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี คุณจะหาเงินได้ก้อนใหญ่จากกิจการที่คุณทำอยู่ และอาจจะมีคนมาร่วมลงทุนกับคุณด้วย เลขนำโชค สาม สี่ เก้า สาม สอง สอง หนึ่ง แปด เก้า สี่ หก หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หก ศูนย์ ฝันเห็นต้นโพทอง ฝันเห็นใบโพทอง ทำนายฝันว่าจะมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับคนในบ้าน ให้ระวังเรื่องสุขภาพและอาการเจ็บป่วยอย่างไม่คาดคิดมาก่อน จะวุ่นวายใจเนื่องจากสมาชิกในครอบครัวอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ดวงด้านความรัก คนโสดคงต้องรอไปก่อน ยังไม่เจอคนที่โดนใจ อย่างที่โบราณท่านว่าไว้ช้าๆได้พร้าเล่มงาม ระวังจะแอบชอบคนมีเจ้าของ ก็อาจทำให้คนที่คุณแอบชอบเกิดความไม่พอใจและเกิดการขัดแย้งกันได้ ระวังคนรักของคุณจะเผลอใจไปปิ๊งกับคนอื่น ควรเอาใจใส่ดูแลคนรักให้ดีๆ ดวงด้านการงานการเงิน มีเรื่องใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเองหรือเรื่องบริวาร คนรอบข้างทางด้านการเงินดีมาก แต่ก็ไม่เหลือเก็บ การงานของคุณดูจะรอตัวล่าช้าไม่เป็นไปตามเป้าหมาย เลขนำโชค ศูนย์ เจ็ด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ด เจ็ด สาม เพื่อนๆเคยฝันเห็นต้นโพแบบไหน ใบโพแบบไหนลักษณะอย่างไร อย่าลืมมาเล่าให้เราฟังบ้างนะคะ ส่วนใครที่อยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ